สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel Techtee คลิปนี้เราจะมาพูดเรื่องของนาฬิกานะครับวันที่ด้วยนะครับ ก็ทางด้านขวามือนะครับ จะเป็นนาฬิกาหลักของ เอ่อเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ จริงๆแล้วถ้าเกิดดูเนี่ยจะเท่ากับว่าผมอัดวิดีโอเมื่อวันที่ สิบสาม เดือน January นะครับ สิบสาม เดือน January แต่ว่า ผมเลือก format ของคอมพิวเตอร์เนี่ยเป็นแบบอเมริกา จริงๆไม่ได้เลือกหรอก คือตอนลงมาเป็นอเมริกานะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยน format กัน ถ้าเกิดว่าใครมี format อย่างนี้นะครับ แล้วอยากให้มันเป็นแบบเหมือนของไทยนะครับ เรามาดูกัน ขั้นแรกเลยเราเอาเมาส์ไปคลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกขวา แล้วก็ adjust date and time อันนี้ยังไงเนี่ย adjust date and time นะครับ คลิกขวาตรงนี้นะครับ แล้วก็ adjust date and time มันก็จะเปิดหน้านี้ขึ้นมา เลื่อนลงไปนะครับ จนถึง language and region นะครับ เราสามารถจะปรับตรง region format นะครับ บางคนอยากเป็นแบบ ยู เค นะครับ ยู เค เนี่ยเขาก็จะใช้เป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แล้วก็วันมาก่อน เดือนนะครับ แล้วก็เป็นปีคศนะครับ ส่วน ถ้าเพื่อนๆคนไหนใช้ภาษาไทยนะครับ อ่า ก็จะเป็น อ่า อืม อัปเดต complete นะครับ ก็จะเป็นวันมาก่อนเดือน แล้วก็เป็นปีพุทธศักราชนะครับ แล้วก็เป็นภาษาไทยมกรา แล้วแต่ตรงนี้สามารถจะเลือกได้นะครับ ว่าอยากใช้ของอะไรนะครับ มีเยอะแยะเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะใช้เป็นแบบ ยู เค ไปแล้วกันนะครับ อ่ะ โอเค นอกจากนั้นแล้วเนี่ย ตัวนาฬิกาแล้วเนี่ย มันจะมีปัญหาหนึ่งที่ผมเจอบ่อยนะครับ คลิกขวาแล้วก็ adjust date and time นะครับ ก็คือการที่นาฬิกาหรือว่า มันไม่ตรงวันนะครับ ก็ สมมุติว่านะครับ ถ้าเราจะปรับเนี่ย set up time automatically เนี่ย มันหมายความว่าหลังจากคอมพิวเตอร์เปิดขึ้นมาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ย มันจะวิ่งไปถามเซิร์ฟเวอร์ของ Microsoft หรือว่าเซิร์ฟเวอร์ของ เป็นบริการนะครับ เกี่ยวกับเวลาว่าจริงๆแล้วเวลาเป็นเวลาเท่าไหร่ ปรับเทียบสัญญาณนาฬิกาเนี่ยติ๊กตอกติ๊กตอกนะครับ แต่เราสามารถจะบังคับมันได้นะครับ ว่าเราอยากจะ เลือกใช้วันที่อะไรนะครับ ปรับเองนะครับ ก็กด off ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่าง มันจะมีให้ set manually manual นี่คือด้วยมือนะครับ เราลองเปลี่ยนไปเป็นของเมื่อ วันที่ถูกต้องแต่ว่าปีนะผิดนะครับ แล้วเราลองเปิดอินเทอร์เน็ตดูนะครับ สมมติว่าจะไป Google นะ จะเห็นได้ว่านะครับ ถ้าเกิดว่าเข้าไป Google หรือว่าเว็บไหนที่มันเรียก security นะครับ มันจะบอกว่า เวลาไม่ถูกต้องนะครับอลอง เป็น บี บี ซี เลยอ่ะ Bing ก็เข้าไม่ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ย ในเครื่องนะครับ ที่มันค่อนข้างเก่านะครับห้าปีขึ้นไป แล้วไม่ค่อยได้เปิดนะครับ เป็นไปได้ว่าถ่าน ใน BIOS นะครับ คือในคอมพิวเตอร์เนี่ยจะมีถ่านกระดุมนะครับถ่านกลมๆแบนๆอยู่ ถ่านก้อนนี้เหมือนเป็นถ่านนาฬิกานะครับ มันจะมีอายุอยู่ประมาณสัก สี่ห้า ปี จริงๆแล้วควรจะต้องเปลี่ยนมันนะครับ แต่ว่าถ้ามันหมดไปแล้วเนี่ย มันก็จะมีผลทำให้นาฬิกาเนี่ยไม่ตรงนะครับ ถ้านาฬิกาเนี่ยไม่ตรง นะครับ แล้วยังไม่ได้ตั้งเป็นอัตโนมัตินะครับ มันก็จะได้เวลาที่ไม่ตรง พอเวลาที่ไม่ตรงเนี่ย มันก็จะเข้าเว็บไซต์ที่ เว็บไซต์ปัจจุบันเนี่ยไม่ได้ พูดง่ายเป็นเว็บไซต์ most of the website นะเว็บไซต์ส่วนใหญ่เลยก็จะเข้าไม่ได้นะครับ เราก็ต้องเปิด ต้อง make sure ว่าเป็น set automatic หรือว่าจะ set manual ก็ได้นะครับ แต่เป็น manual ที่ต้องตรงหน่อยนะครับ หลายคนนะครับก็คือเซต เวลาเนี่ยเพื่อโกง เพื่อโกงโปรแกรมนะครับ บางโปรแกรมเป็น trial นะครับ trial ให้เวลา สิบสี่ วันนะครับ เราก็เซตนาฬิกากลับมาเรื่อยๆนะครับ ไม่เดินหน้าสักที สิบสี่ วันนั้นก็ไม่ไม่หมดอายุสักทีก็มีเหมือนกันนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ทำงาน กับ อ่ะอันนี้เดี๋ยวให้ดูก่อนว่าหลังจากเปลี่ยนนาฬิกากลับมาแล้วนะครับ อ่ามันก็จะเข้าเว็บได้ละนะครับเว็บ Google นะครับเว็บ บี บี ซี เข้าได้หมดเลยนะครับ อ่ะ อีกอย่างหนึ่งคือสำหรับเพื่อนที่ใช้อาจจะต้องทำงานกับสองประเทศสามประเทศแล้ว ไม่รู้ว่าเอ๊ะ เวลาที่ไหนเป็นยังไงนะครับอาจจะต้องจริงๆแล้วมันก็เปิดได้นะครับสมมติว่าเปิดคอมพิวเตอร์ขึ้นมา แล้วก็อยากรู้ว่า search คำว่า time in New York อ่ะ แล้วก็บอกว่าตอนนี้นิวยอร์ก สิบเอ็ดสามสิบเก้า นะครับแต่ว่าที่ผมอยู่เนี่ยมัน สิบหกสามสิบเก้า นะครับ เราจะมีวิธีที่ สะดวกกว่านิดนึงนะครับก็คือไปที่ adjust date and time แล้วก็ เลื่อนลงมาที่ ตัว additional clock นะครับ นะ อ๋อมีประโยชน์อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นสมมติว่าเราอยู่นาฬิกาเนี่ยเป็นนาฬิกาบ้านนะ อ่าแล้วแบบ อ่าบางคนมีแฟนต่างประเทศนะอ่ามีแฟนอยู่ในยุโรป ก็กด apply กดโอเคนะครับ เอา มาวาง กดตรงนี้ขึ้นมานะครับ มันก็จะเห็นว่ามันมีเวลานะครับ ขึ้นมาว่าตอนนี้ home นะครับ หรือว่าจะจะชื่ออะไรก็ได้นะครับ เวลาเท่าไหร่ แล้วก็ยุโรปเวลาเท่าไหร่นะครับ อ่า เห็นไหมครับ สะดวกขึ้นกว่าเดิมนะครับ อ่า ก็คือเป็นมีบอกเวลาให้ทั้งสองที่เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ กดตรง additional clock นะครับ แล้วก็จะโชว์ไหมนะครับ แล้วก็เลือกเวลาของประเทศที่เราต้องการอยากรู้มันหรือว่าใช้บ่อยๆนะครับ ถ้าไม่ใช้ก็กด ปิดออกไปแล้วกดโอเคนะครับ อันนี้ก็จะไม่มีเวลาสองประเทศละนะครับ โอเคครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ครับสำหรับเพื่อนที่ทำงานต่างประเทศมีแฟนต่างประเทศหรือว่าเพื่อนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเวลาของ Windows นะครับ โอเค ถ้าชอบคลิปก็กดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับกำลังทำช่องอยู่จะขอบคุณมากนะครับ ก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ